แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 168 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 2 หาผลคูณ ข้อ 1 4 คูณ 500 ให้นำ 4 คูณ 5 ก่อนนะคะ 4 คูณ 5 เท่ากับ 20 มี 0 อีก 2 ตัว เติม 0 เพิ่มอีก 2 ตัวนะคะ ก็จะได้จาก 20 เติม 0 เพิ่มไปอีก 2 ตัว 4 คูณ 500 เท่ากับ 2,000 ข้อ 2 3 คูณ 3,000 นำ 3 คูณ 3 เท่ากับ 9 มี 0 3 ตัว เติม 0 ไปอีก 3 ตัว ได้ 9,000 ข้อ 3 5 คูณ 7,000 นำ 5 คูณ 7 เท่ากับ 35 มี 0 3 ตัว เติม 0 เพิ่มอีก 3 ตัว 1 2 3 5 คูณ 7,000 เท่ากับ 35,000 ข้อ 4 300 คูณ 9 เท่ากับ นำ 3 คูณ 9 เท่ากับ 27 มี 0 2 ตัว เติม 0 อีก 2 ตัว 1 2 300 คูณ 9 เท่ากับ 2,700 ข้อ 5 8 คูณ 800 เท่ากับ นำ 8 คูณ 8 8 คูณ 8 เท่ากับ 64 เติม 0 อีก 2 ตัว เท่ากับ 6,400 ข้อ 6 7 คูณ 8,000 เท่ากับ นำ 7 คูณ 8 เท่ากับ 56 มี 0 3 ตัว เติม 0 อีก 3 ตัว 1 2 3 7 คูณ 8,000 เท่ากับ 56,000 ข้อ 7 600 คูณ 2 เท่ากับ ให้นำ 6 คูณ 2 เท่ากับ 12 มี 0 อีก 2 ตัว เติม 0 อีก 2 ตัว 600 คูณ 2 เท่ากับ 1,200 ข้อ 8 9,000 คูณ 4 เท่ากับ นำ 9 คูณ 4 เท่ากับ 36 มี 0 3 ตัว เติม 0 เพิ่มอีก 3 ตัว 1 2 3 9,000 คูณ 4 เท่ากับ 36,000 ข้อ 9 2,000 คูณ 7 เท่ากับ นำ 2 คูณ 7 เท่ากับ 14 มี 0 3 ตัว เติม 0 เพิ่มอีก 1 2 3 2,000 คูณ 7 เท่ากับ 14,000 ข้อ 10 400 คูณ 3 เท่ากับ นำ 4 คูณ 3 เท่ากับ 12 มี 0 2 ตัว เติม 0 อีก 1 2 400 คูณ 3 เท่ากับ 1,200 ข้อ 11 900 คูณ 6 เท่ากับ นำ 9 คูณ 6 เท่ากับ 54 มี 0 2 ตัว เติม 0 1 2 900 คูณ 6 เท่ากับ 5,400 ข้อ 12 5,000 คูณ 5 เท่ากับ นำ 5 คูณ 5 เท่ากับ 25 มี 0 3 ตัว เติม 0 เพิ่มอีก 1 2 3 5,000 คูณ 5 เท่ากับ 25,000 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 168